ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวความคืบหน้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพราะว่าที่จังหวัดนี้ได้มีการรับนะครับการเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตเข้าสู่กระบวนการกักตัวนะครับรายละเอียดความปลอดภัยจะเป็นอย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับท่านประจนปรัชญ์สกุลอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับข้อมูลการรับผู้เดินทางจากภูเก็ตครับเข้าสู่
ครับ
local quarantine ใช่ไหมครับเป็นอย่างไรบ้างครับที่จังหวัดเชียงรายครับ
ครับวันนี้ต้องบอกว่าชาวเชียงรายยินดีต้อนรับ กลับบ้าน
ครับ
นะครับ ยินดีต้อนรับชาวเชียงรายที่อยู่ที่ภูเก็ตกลับบ้านนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราก็จัดรถไปรับนะครับ
ครับ
จัดรถบัสสองคันมา ยี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ แล้วเราก็เข้าสู่ local quarantine เป็น โรงแรม ที่มีชื่อของจังหวัดเชียงราย ซึ่งเจ้าของเขายินดีที่จะใช้เป็นที่ quarantine นะครับเวียงอินริเวอร์ไซด์เจ้าของเขาเสนอตัวมาเอง
ครับ
แล้วก็ดูแลอย่างดีนะครับ วันนี้ที่ภูเก็ตนะครับ มีอยู่ที่ระหว่างการ quarantine เนี่ยเจ็ดสิบสองรายนะครับเป็นผู้ชาย
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ผู้หญิง สี่สิบห้า นะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดยอดสะสมนะสองร้อยหกสิบหกท่าน สองร้อยหกสิบหกรายนะครับ
ครับ
แล้วก็ครบนะครับ เราถือว่ามาจากภูเก็ตเนี่ย ก็ในเบื้องต้นมาอยู่ห้าวันเนี่ยทางทีมแพทย์ของเราก็ไป swab ไปตรวจนะครับ
ครับ
แล้วก็พอครบเจ็ดวันเนี่ยเราก็ถ้าไม่ ไม่มีเชื้ออะไรที่ที่ผ่านมาไม่มีเลยไม่มีใครมีเชื้ออะไรสักคนเลย
แต่ว่าตรวจโควิดทุกคนเหรอครับผู้ว่า
เราก็จะให้ไปกลับบ้านนะครับไป
ครับ
home quarantine ที่บ้านอีกเจ็ดวันครบสิบสี่วัน
อ๋อ
นะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย นะครับ
ครับ
ก็ ที่ผ่านมาก็ก็ถือว่าทุกคนก็มีความสุขนะครับ เพราะว่า
ครับ
ดูได้จาก อาหาร คือเราจะมีอาหารไว้ที่หน้าห้องนะครับ เป็นอาหารที่ใส่กล่องนะครับ
เลี้ยงดีเลยนะครับ
เราจะมีเขียนมาขอบคุณอะไรกันเยอะแยะเลยครับ ที่เราก็เก็บไว้ติดเป็นบอร์ดไว้
ครับ อืม
ครับ
นะครับ
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากทั้งตัวเอกชนที่เป็นเจ้าของโรงแรมอันนี้เขาเสนอตัวเข้าไปเองเลยนะท่านผู้ว่า
ถูกต้องครับเขาเสนอตัวเองครับเขาเป็นเป็นคนเชียงรายและเป็นเจ้าของโรงแรม
ครับ
นะครับเขาบอกเขายินดีที่จะให้ ที่โรงแรมของเขาซึ่งสวยงามมากนะครับ อยู่ติดแม่น้ำกก
ขอชื่อขอชื่อโรงแรมอีกครั้งหนึ่งฮะขอชื่อโรงแรมอีกครั้งได้ไหมฮะ
นะครับ โรงโรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซด์ครับ
โรงแรมเวียงอินริเวอร์ไซด์โอ้โหขอบคุณ
เวียงอิน
ครับติดลำน้ำกกสวยงามมากนะครับ
จริงๆนะครับแล้วเรื่องข้าว ครับข้าวปลา
ครับ
แล้วก็สถานที่โออาพักเป็นที่พึงพอใจของผู้ที่มา
อาหารจัดการกันยังไง
quarantine นะครับ
ครับ
แล้วมีอาหารให้สามมื้อ
อืม
นะครับ โดยให้เขาก็อยู่ใน พักผ่อนได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็
ครับ
มีอาหารแต่ละมื้อก็จะไว้ที่หน้าห้องของแต่ละท่าน
อืม
นะครับ
ครับ ข้าวปลาอาหารนี่ก็ของทางโรงแรมเหมือนกันหรือว่าทางจังหวัดจัดให้ครับ
ใช่ครับโรงแรมเขาจัดให้
โอ้โรงแรมก็จัดให้แต่เรื่องของค่าใช้จ่ายทางจังหวัดก็จะไปสนับสนุนด้วยถูกไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อื มคราว
ครับ
ซึ่งเขาก็
นี้อย่างครับ
ดูแลให้ราคาพิเศษตามเรทของทางราชการที่เราสามารถเบิกได้นะครับจริงๆมันจะแพงกว่านั้น
อืม ครับ
นะครับ
ในกลุ่มที่มาเข้า local quarantine ที่โรงแรมนี้ ตอนนี้กลับไปพักอยู่ที่บ้านกี่ท่านแล้วครับ
เอ่อมีกลับไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่รายนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนนะครับเป็น
ครับ
ครับ
ชายหนึ่งร้อยหนึ่งหญิงเก้าสิบสามนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีที่ยังอยู่เนี่ยเจ็ดสิบสองรายยังอยู่
ครับ
นะครับ
อืม ครับ
เจ็ด
เอ่อ
สอบถาม
สิบราย
ซึ่งก็
เรื่องของ ครับ
ก่อนหน้านั้นก็ หลายคนที่มียานพาหนะเองนะครับรถมาเองเข้ามาเข้ารายงานตัวเนี่ยเขาก็ติดต่อมาก่อนคือจังหวัดเชียงรายกับภูเก็ตก็จะมีการติดต่อกันนะครับถึงการลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วมีหนังสือรับรองจากจังหวัดภูเก็ตมาเรียบร้อยแล้วเราก็รอรับเขาก็มาเข้ากระบวนการทุกทุกเคสที่มาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ครับ
ก็จะมีทราบว่ามีบางเคสซึ่งเขาเอ่อมีปัญหาเรื่องการเดินทางยานพาหนะเราเขาเขาเสนอผ่านทางจังหวัดภูเก็ตกลั่นกรองมาแล้วเราก็จัดรถไปรับนะครับมาถึงเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพุธเนี่ย
ครับ
อืม
ยี่สิบหกรายนะครับเราใช้บัสสองคัน ก็เข้าควอรันทีนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ สอบถามถึงมาตรการในการตรวจนะครับ ในช่วงของก่อนที่จะเข้าไปทำเป็น local quarantine ที่โรงแรม แล้วก็หลังจากที่ให้เขากลับบ้านไป home quarantine เนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่าครับได้มีการตรวจในการตรวจโควิดโดยเฉพาะเลยไหมครับ
ครับ
หรือว่าตรวจแบบไหนยังไงครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลศูนย์เชียงรายเนี่ยเขามีแลบนะครับมีแลบภายใน
อืม
สามสี่ ชั่วโมงเขาทราบและผลได้เลย และทีมแพทย์ทีมหมอที่นี่เข้มแข็งมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เข้าไปตรวจคืออยู่ห้าวันปุ๊บไปตรวจเลย นะครับไปตรวจเชื้อแล้วไปแล้วพอทราบผลก็ให้อยู่อีกสองวันครบเจ็ดวันเราก็จะ
อ๋อ
ปล่อยให้ไป home quarantine
ครับ
นะครับผมก็ไปรับส่งหลายเที่ยวแล้วครับไป
แล้วพอครับ อืม
ให้กำลังใจคือถือว่าทุกคนก็เป็นชาวเชียงรายพี่น้องเชียงรายซึ่ง เอ่อก็ไปอยู่พอไม่มีงานก็จะกลับมาบ้านก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะครับทุกคนพ่อแม่พี่น้องก็รอกันอยู่ นะครับแล้วก็ดูแลกันอย่างดีอย่างเต็มที่เลยครับ
ครับ
ในขั้นตอนการ home quarantine เราสร้างความมั่นใจให้กับคนในจังหวัดเชียงรายอย่างไร เจ้าหน้าที่ไปติดตามดูแลอย่างไรบ้างครับ
โหใกล้ชิดมากแล้วครับโดยเฉพาะอสมนะครับคือคือเชียงรายเนี่ย ผมผมใช้ทั้งอสมทั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้งอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายเรือนซึ่งจริงๆเขาก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เลย
ครับ
นะครับสนที่กำลังร่วมกันนะครับ อปวรนี่ผมให้ดูแลตลาดสด นะครับเขาจะไปตรวจสอบคนที่เข้าไปตลาดสดชลบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยก็อยู่ดูแลในหมู่บ้านตนเองพอทราบว่ามีส่งมาเนี่ยเราก็
อืม
เขาก็สบายใจส่วนหนึ่งคือที่แพทย์ตรวจแล้วไม่มีและอยู่มาเจ็ดวันแล้วแล้วไปเนี่ยเขาก็จะไปตรวจไปเยี่ยมกันทุกวันนะครับเช้าๆก็จะไป ดูแลไปตรวจไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปตรวจว่ามีไข้ไหมมีอะไรไหมก็ดูที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรครบสิบสี่วันก็ถือว่าอิสระนะครับเราก็มีหนังสือรับรองให้นะทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็ออกหนังสือ ให้ผ่านแล้วก็พี่น้องชาวบ้านก็เข้าใจแล้วก็ ให้ความร่วมมืออย่างดีครับที่ผ่านมาครับ
ครับ
ครับตอนนี้มีการผ่อนคลายมาตรการระยะที่สามที่เชียงรายมีการเข้มข้นในสิ่งของการดูแลประชาชนอย่างไรบ้างครับ
เอ่อนี่แน่นอนครับวันนี้เราก็ติดตามสถานการณ์แล้วก็มีการประชุมคณะทำงาน ทุกวันนะครับทุกเก้าโมงครึ่งผมมอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ทีมงานนะครับไปคุยหารือประเมินกัน
ครับ
แล้ว ทุกสัปดาห์ อย่างน้อยหนึ่งครั้งเราจะไปประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วมาประเมินสถานการณ์แล้วนำแนวทางนโยบายจากศูนย์ส่วนกลางเนี่ยไปหารือกันโดยเฉพาะนโยบายรัฐบาลที่ต่างๆแล้วก็กำหนดแนวทางต่างๆโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดมีศูนย์ปฏิบัติการทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับตำบล ระดับเทศบาลนครอบจเนี่ยแล้วก็ซักซ้อมหัวใจก็จะส่งให้ทีมงานเหล่านี้เข้าไปตรวจสอบดูแลให้เป็นไปมาตามมาตรการที่ทางรัฐบาล แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะสื่อสารให้พี่น้องชาวเชียงรายได้เข้าใจถึงหลักการและเหตุผลว่าทำไมถึงจะต้องมีโน่นมีนี่อธิบายให้เขาเข้าใจ
ครับ อืม
นะครับที่ผ่านมาเข้าใจ ด้วยดีแล้วก็ปฏิบัติตามไม่มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นที่เชียงรายครับ
ครับโดยปกติแล้วช่องทางที่ผู้ว่าใช้ติดต่อกับประชาชนคือช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ
เออเราเรามีทั้ง เอ่อจริงๆ ผมพยายามใช้ช่องทางของจังหวัดถึงอำเภออำเภอถึงท้องถิ่นท้องถิ่นถึง ถึงหมู่บ้านนะครับแล้วก็ในช่องทาง
อืม
หลายๆช่องทางทุกช่องทางที่สามารถทำได้โดยเฉพาะพี่น้องสื่อในพื้นที่ของของจังหวัดเชียงรายให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งทุกคนผ่านทาง ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านก็จะมีสื่ออยู่ในมือที่ต้องอธิบายและส่งข้อมูลกระจายไปก็ข้อมูลทุกอย่างก็จะไปชนกันถึงพี่น้องชาวบ้านโดยตรง
ครับ ครับ
นะครับทั้งเสียงทางซ้ายทั้งอะไรทุกรูปแบบที่จะสื่อสารให้ให้ทุกคนได้เข้าใจร่วมกัน นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณนะครับผู้ว่าครับวันนี้สำหรับข้อมูลที่จังหวัดเชียงรายนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ที่นั่นเชื่อมั่นในส่วนของระบบของอสมมากเลยนะครับน้องยอดคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็คือมีการที่จะทำ local quarantine ที่จังหวัดแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะฮะตามสถานที่รัฐจัดไว้
อืม
และหลังจากนั้นก็ไป home quarantine อีก เจ็ด วัน โดยการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของอสม
ใช่ ครับนี่ฮะแล้วก็โรงแรมนะครับ
ครับ
ที่ให้การช่วยเหลือเป็น local quarantine
อืม
ไม่เปิดห้องตัวเองในการรับลูกค้าแต่ขอให้เป็นพื้นที่ในการเฝ้าระวังสังเกตอาการอาหารก็ทำให้คิดจังหวัดในราคาพิเศษ
ต้องชื่นชมมากเลยนะฮะ ใช่ครับ อืม ครับ
นี่ฮะมันต้องมีการร่วมมือของเอกชนแบบนี้
ใช่ครับ
การแก้ปัญหามันถึงจะเดินต่อไปได้นะครับ
อ่า ครับ
ขอบพระคุณผู้ว่าจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับ
ปลื้มใจแทนคนเชียงรายนะครับ ที่ไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตด้วยนะครับ
มีคุณ